Slitt kan brukes fortsatt.
Ja.
Utslitt
Skal kaste.
Ja, bør kastes.
Bør kastes. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เกดมีคำศัพท์มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ก็เรื่องของเรื่องคือเนื่องจากว่าเกดอะจะต้องไปงานแล้วก็จะต้องใช้รองเท้าแล้วก็ไปเจอว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เลยมีคำศัพท์มาฝากว่ากรณีของที่มันเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าบ้านเราก็คือพังเนาะ แต่ถ้าเกิดพังภาษานอร์เวย์เนี่ยมันจะใช้คำว่า ødelagt ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันเริ่มยุ่ยๆเปื่อยๆอย่างนี้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่า slitt เห็นไหม แต่ถ้าเกิดมันเป็นกรณีแบบนี้ ที่แบบเนี่ยลอกแล้วถลอกปอกเปลือกอย่างนี้แล้วนะคะ มันเหมือนกับแบบมันเก่า มันเริ่มพังแล้วเงี้ย อันเนี้ยเขาจะเรียกว่า utslitt นะคะอ่าถ้าเกิดเราไปแปลนะคะคำว่า utslitt เนี่ย มันก็จะแปลว่าเหนื่อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะสามารถเอามาใช้กับสิ่งของต่างๆได้นะคะ เหมือนกับมันเหมือนมันเหนื่อยอะ่ะ มันมันใช้งานมาจนแบบใกล้จะถึงเวลาของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอย่างสมมติเสื้อเสื้อยืด ตัวโปรดชุดโปรดที่มันเริ่มเก่าเริ่มย้วยแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ utslitt นะคะ
Slitt kan brukes fortsatt.
Ja.
Utslitt
Skal kaste.
Ja, bør kastes.
Bør kastes.
Den er ikke utslitt.
<laughs> Slitt. Snart utslitt.
Nei.
<laughs> นี่แหละค่ะ ก็ลองเอาคำศัพท์ไปใช้ดูนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ